สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่นะคะ ให้กับชาวมีน เป็นดวงของคนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ก็ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็แบบราศีนะคะ แบ่งวันที่ก็ได้ทั้งตะวันตกและไทยค่ะ เมย์จะแบ่งเป็น2ช่วงนะคะ ช่วงแรกก็จะเป็นคนโสดแบบที่มีคนในใจแล้วนะคะ กองแรกคือตัวตนของคุณมีนนะคะกองที่2ตัวตนคนรักค่ะ แล้วก็บทสรุปนะคะ ท้ายสำรับค่ะขึ้นเป็นอัศวินเหรียญนะกลับหัว ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ บางท่านถ้าใจร้อนก็อาจจะรู้สึกว่ามันอึดอัดนิดนึงเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันเร่งไม่ได้นะ มาดูค่ะพลังงานคุณ2ถ้วยนะคะ ขึ้นมากับหัว มองว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่สามารถขยับเข้าไปใกล้นะคะ คนที่คุณแอบชอบได้มากนักนะ อาจจะรู้สึกขัดใจนิดนึงนะคะว่าทุกอย่างมาดำเนินการไปอย่างช้าๆนะ คุณมีความรักให้เขาแบบเต็มเปี่ยมนะคะ อยากจะมอบความรู้สึกที่ดีอยากดูแลเขา แต่ว่ายังหาจังหวะเหมาะไม่ได้ค่ะ ในช่วงเดือนนี้ก็ทุกอย่างก็ช้าอีกนะคะ อย่างที่เห็นในพลังงานท้ายสำรับเนาะ แต่ว่าคุณมีความมั่นคงนะ คุณรอได้นะคะ Emperor เนาะ ตั้งใจจะรักให้ดีที่สุดนะคะ คราวนี้ มาดูเขาบ้างค่ะ เขาน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับเคยอกหักแรงๆมาก่อนนะคะ ก็เลยทำให้เขาเองเนี่ยเหมือนต้องการเวลานิดนึงอะค่ะในการจะเริ่มต้นใหม่กับใคร เพิ่งจะมีการตัดสินใจแยกย้ายหรือว่าตัดใจจากใครสักคนหนึ่งมานะ หรือไม่ก็อาจจะหมายถึง choice ตัวเลือกที่ถูกตัดออกไป เขาน่าจะมีคนที่พัวพันในเชิงชู้สาวในชีวิตเขาอยู่ค่ะสำหรับคนที่อยู่ในใจคุณนะ แต่ว่าเป็นเรื่องของอดีตนะคะ ที่อย่างมากก็คือเป็นการคาราคาซังกันมากกว่า มีการดิวกับใครในปัจจุบันนะ น่าจะไม่มีแต่ว่าเป็นคนเก่าๆ บทสรุปนะคะ ราชินีถ้วยกลับหัวยังไม่มีโอกาสค่ะ ที่จะได้สารภาพรักนะคะ ก็ต้องทนนิดนึงอะนะ10ถ้วยค่ะ แต่อนาคตความสัมพันธ์นี้นะคะ มีอนาคตที่ดีร่วมกันนะ ถ้าเกิดว่าคุณยังมั่นคงกับคนคนนี้นะคะ คุณให้เวลาเขาเนี่ยมีโอกาสจะได้ลงเอยนะคะ รักแท้เนี่ยจะพิสูจน์ได้นะคะ ว่าคุณเนี่ยจริงใจแล้วเขาก็จะมองเห็นในที่สุดนะคะ เรามาต่อกันที่คนโสดแบบไม่มีคนในใจนะคะ ในปัจจุบันนะคะ ท้ายสำรับค่ะ แปดเหรียญกลับหัวนะคะ ช่วงนี้การงานการเงินอาจจะส่งผลกระทบเหมือนกันนะทำให้คุณอาจจะไม่ได้ไปใส่ใจเรื่องของความรักมากนักนะคะ อาจจะใจจดใจจ่อกับเรื่องของการงานการเงินมากกว่าเนาะ พลังงานที่เปิดได้นะคะ มีเด็กถือดาบกลับหัว มีChariot แล้วก็มี The Strength น่าจะมีคนเข้ามาเยอะนะคะ เราไม่ได้มองหาแต่ว่ามีคนมาสนใจนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แบบมีความแตกต่างจากคุณนะคะ เป็นคนต่างชาติ อายุต่างกันก็ได้นะคะ หรือว่ามีไลฟ์สไตล์อะไรที่ไม่เหมือนกันเลยนะคะ ที่เข้ามา แล้วก็คนนี้จะมาตามตื้อคุณนะคะ คนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อคุณ แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ไม่มองเห็นเนี่ยพลังงานของเด็กถือดาบกลับหัวก็คือ คนรูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์แล้วก็จีบเก่งนะคะ น่าจะได้มีโอกาสได้ปฏิเสธนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมยังไม่อยากที่จะไปลงหลักปักฐานกับใครช่วงนี้ก็น่าจะต้องแบบปฏิเสธนะคะ อย่างน้อยได้เห็น3คนแล้วนะคะ เป็นเรื่องธรรมดาของชาวมีนเนาะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะสำหรับชาวมีน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่พลังงาน Oracle นะคะ มีพลังงานคนเก่าด้วยนะคะ Reconciliation นะคะ มี Heart to Heart Conversation แล้วก็มี Let Go of Issue บางท่านอาจจะเจอคนรักเก่ากลับมาตามง้อตามตื้อนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามาเมย์ก็มองว่าอาจจะมีบางคนที่เป็นเนื้อคู่ในอดีตชาตินะคะ ที่กลับเข้ามานะคะ ตามหาคุณเจอในชาตินี้แล้วก็จะเข้ามาจีบคุณ ก็แนะนำจากหน้าไพ่อะค่ะ ก็ไม่ต้องไปปิดกั้นนะคะ ลองทำความรู้จักกันไปก่อนนะคะ เผื่อว่าจะมีความรู้สึกที่ดีต่อกันได้นะคะ ในอนาคตเนาะ คือถึงแม้ตอนนี้จะไม่รู้สึกนะคะ แต่ว่าในอนาคตมันก็ไม่แน่นะคะ เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำนะคะจาก Angel Answer A year from now don't stop แล้วก็ wait นะคะ ปีนี้จะเป็นปีที่คุณได้สละโสดแล้ว ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มองหาใครนะ แล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆ ก็ถือว่าดีด้วยนะคะ แต่ว่ามีไพ่เวทขึ้นมาก็บอกว่าก็ต้องให้เวลานะคะ ทุกอย่างมันไม่ได้แบบว่าจะเป็นรักแรกพบอะสำหรับคุณ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องดูกันนานนิดนึงนะคะ แล้วก็อยากให้คุณไปต่อเดินหน้าต่อในเรื่องราวของชีวิตนะคะ ในแง่มุมของความรักก็คืออย่าปิดใจนะ เพราะว่าถึงแม้อาจจะเคยอกหักมาก่อนก็จริง แต่ว่าความรักครั้งใหม่ๆเนี่ยมันไม่ได้แย่เสมอไปนะคะ อย่าเอาเรื่องเก่ามาปะปนนะ จนเป็นกำแพงในใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ พลังงานจักรวาลนะคะ เป็นคำแนะนำนะคะ ไพ่ใบนี้เขาอยากออกมานะคะ Foundation ก็มองว่าเรื่องราวของ Foundation เนี่ยมันหมายถึง Family นะคะ คนเราอ่ะอาจจะประสบความสำเร็จได้นะคะในชีวิตในด้านการงานอะไรต่างๆ แต่ว่าเรื่องของ Foundation เรื่องของครอบครัวเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราก็ ไม่ควรจะละเลยเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเรื่องของคู่เนี่ยดูแล้วคุณมีนเนี่ยที่มีโอกาสได้ดูคลิปนี้น่าจะมีโอกาสจะได้แต่งงานนะคะในชาตินี้ดังนั้นก็อยากให้คุณไม่ละเลยหรือว่าปิดกั้นนะ เพราะว่าจักรวาลเขากำหนดมาให้คุณแล้วนะคะสำหรับใครที่ได้ดูคลิปเนาะ วันนี้ถ้าใครชอบนะคะ ก็พิมพ์รับไปได้เลย แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะ สำหรับคนโสดเนี่ยก็แนะนำว่าเป็นหนึ่งคำถามก็ได้นะคะ สามารถที่จะเปิดให้ได้นะคะ วันนี้เมย์จะแนะนำนิดนึงก็คือหินมงคลนะคะของร้านของเมย์เองนะ หิน moonstone นะคะจะเหมาะกับคนที่เป็นคนโสดที่ตามหาคู่แท้นะคะ หรือว่าเนื้อคู่นะคะ แล้วก็มี rose quartz นะคะเป็นหินส่งเสริมความรัก เด่นในเรื่องเมตตามหานิยมนะคะ สร้างความอ่อนโยนนะคะ ใครเห็นใครรักนะคะ ตรงนี้ก็ช่วยเรื่องความรักหนุ่มสาวได้เหมือนกัน แล้วก็นี่ก็จะเป็นความมารีน เป็นหินที่ส่งเสริมเสน่ห์ให้กับผู้สวมใส่นะคะ จริงๆก็ใส่ได้ทั้งคนโสดและคนมีคู่แหละสำหรับทั้ง 3 ชนิดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าชอบสีไหนเลยนะ วันนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ